รู้หรือไม่คนไทยสมัยนี้เขานิยมทำอาชีพอะไร
เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ แล้วก็มีหน้าร้านด้วยค่ะค่ะ
เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพของผู้หญิงค่ะ
เป็นเอเจนต์ขายออนไลน์ครับ
รับราชการครับ แล้วก็มีขายของออนไลน์ครับ
ปัจจุบันคนไทยมียอดสั่งซื้อสินค้าออนไลน์สูงขึ้นเป็นอันดับสามของโลก จึงทำให้อาชีพอิสระในการขายของออนไลน์กลายเป็นอันดับหนึ่งของอาชีพยอดนิยมที่ทำรายได้สูงสุดในตอนนี้
ขายออนไลน์มาประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ
ขายของออนไลน์มา เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะ
ประมาณ สาม ปีครับ
ทำมา เจ็ด ปีแล้วครับ
แล้วปัญหาของการขายของออนไลน์เขาต้องเจออะไรกันบ้าง
ปัญหาที่รู้สึกว่าไม่ work ก็คือต้องเสียเวลาแพ็คของค่ะ ขายดีก็จริงแต่ว่าเวลาเราแพ็คของมันใช้เวลานานมากค่ะ แพ็คของส่งของมันมีหลายขั้นตอนกว่าจะขายจบ บางทีก็แบบว่าต้องเสียเวลาทั้งวันเพื่อที่จะมารอต่อคิวค่ะ
มีค่ะพี่อย่างแรกเลยคือราคาโดนตัดกันเองค่ะ ทำใจทำใจอย่างเดียวเลย
พี่ถึงต้องสต็อกของทีนึงเป็นหลักล้าน มีบัตรเครดิตกี่ใบนี่เอามาใช้หมดเลยเครียดกับเรื่องเงิน
เอ่อไม่มีความรู้ในเรื่องการทำออนไลน์แบบมืออาชีพครับ
ต้องเริ่มต้นอย่างไรถ้าอยากทำธุรกิจออนไลน์
ขายของออนไลน์ โปรไฟล์ต้องมาก่อน สร้างหน้าร้านแบบมืออาชีพ นั่งสวยๆก็รวยได้
จะขายออนไลน์แต่ยังงงอยู่ คิดไม่ออกหาไอเดียไม่ได้ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี เรียนรู้การขายไอเดียแบบบรรเจิด Create Content แบบ shortcut จัดเต็ม
หน้าร้านไม่ปัง ตังก็ไม่มา สอนสร้างหน้าร้านของคุณให้ดูโปร โชว์เหนือแบบมืออาชีพทำให้คุณตอบแชทแบบไฟลุก
ไม่เก่งเรื่องแต่งภาพ แต่อยากมีหน้าร้านสวยๆ เทคนิคการแต่งภาพให้หยุดความสนใจ ไม่สไลด์ไปที่อื่น เคล็ดลับง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว เหมือนจ้างมืออาชีพมาทำให้เลยค่ะ
ที่สุดของการขายคือการสร้างรายได้ผ่านคลิปวิดีโอ เทคนิคการสร้างคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ สไตล์ครูมี่กก้อย ใช้แอปน้อยปล่อยคลิปไว โดนใจสุดๆไปเลยค่ะ
คอร์สคอร์สนี้จะเปลี่ยนให้คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์มืออาชีพ ขายอะไรก็ได้บนโลกออนไลน์ง่ายไปหมด สนใจอยากมีธุรกิจบนโลกออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ทักพวกเรามาสิคะ ปันมีพี่เลี้ยงสอนคุณแบบจับมือทำสอนแบบใกล้ชิด เรียนผ่านระบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางออกจากบ้าน เรียนที่ไหนก็ได้